もっと早く君の場所へ祈る声がこだまし続ける。痛みこらえ進む意味を探す。今加速してく。
สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นยิงไดโนเสาร์กันนะฮะ อยู่กับรายการแนวเกมเมอร์เทสนะผมก็จะเป็น ตัวแบบสายแทงๆเข้าไปนะฮะ นี่ครับผม ไดโนเสาร์วันนี้นะเราจะมาฆ่าทีละตัวเลยนะ เอ้ยมันหิวเล่นไงวะ ซื้อมาเล่นเป็นไม่ กูเล่นผมเล่นในเป็นอ้า มันมาแล้วอ้าอย่าทำอย่างนั้นเพื่อนเพื่อนเราเพื่อนกันเพื่อนเราเพื่อนกันเราเพื่อนกันเอื้อ เฮ้ยเราเพื่อนกันนะวิทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย เราต้องแบบปืนคู่นะฮะเป็นไมเคิลแจ็คสันนะมาเป็นไมเคิลแจ็คสัน เล่นไงวะ อ๋อปืนคู่เนี่ยโอ้ ยิ่งกว่าโรนัลโดวิ่งนะ โรนัลโดเกี่ยวอะไรวะเนี่ย ทุกคนรอฉันด้วย ทุกเฮ้ย มันเล็กๆอย่านะ อุ้ยชิบหายแล้ววิ่งเลย วิ่งเลยกูวิ่งเลยตูม ไม่เราสามารถขยับดีแล้วจะได้วิ่งเอ้าแหละ ตอนนี้ เราต้องไปสมทบกับเพื่อนก่อนนะฮะ เล่นเกมนี้มันก็ตอนนั้นผมซื้อตอนลดราคานะแล้วก็ไม่ได้จับเลยนะ ก็จะมาเล่นกันนะวันนี้ รอด้วยทุกคน คนเรามาแล้วกล่องกระสุน หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรอยู่แถวนี้นะ อยู่เลยครับ มีเสียงเกมป่าวะอะไรนะ100ไปเลยอย่าไปหยอง คุณคิดว่าผมจะรอดจากไดโนเสาร์กระโหลกกะลาพวกนี้ได้ไหมครับ ไม่รู้นะจะมาลุ้นกันนะครับผม อุ้ยมาถึงก็มาเลย ผมนี่แหลกเลยยง ผมนี่วิ่งเข้ามาก่อนเลย อย่านะ มีปืนนะรับรองความแม่นของผมนี่ยิ่งกว่า ใครสักคนก็ได้นะ เชื่อมั่นในความแม่นของผมนะ แล้วคุณจะรู้ แล้วคุณจะอึ้งกับความแม่นของผมนะ ครับ จะ แบบเนี่ยจะพูดอ่ะ มาแล้วมาแล้วจ้า เนี่ยความแม่น ไม่โดนสักนัดเลย <laughs> หมดแล้วผมเนี่ยแม่น เฮ้ยเราต้องอยู่กับเพื่อน แล้วใครเล่นกาลีน่าตอนนี้เนี่ยอุ้ยมาแล้วเอาแล้ว ไม่ได้ขี่อุ้ยชิบหายมันปล่อยน้ำอะไรเนี่ย นี่ผมนี่ยิ่งกว่าเมสซี่เจนะฮะวิ่งแล้วนะฮะเมสซี่เจ โคตรจะแหลกนะฮะ กล่องกระสุนไม่มีแถวนี้อะไรวะ ทุกคนใจเย็น นะคิวแม่สักครู่เลย ทุกคนครับสวัสดีครับผมนี่ โอ้โหมันจะเล่นไปไหนนะเอ้ย โดนแล้ววะไม่รู้ลูกคือจะตายแล้ว no no ช่วยอยู่ด้วยครับผมอยู่ด้วยคน โอ้โหอุ้ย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 อะไรวะอะไรวะ รู้สึกว่าจะเล่นไม่ค่อยชินเลยโอ้ชินแล้วชิบหายยังไงความแม่นยิ่งกว่าโรนัลโด ตายเหรอ นี่ดูกันดีด้วยผม แหลกว่ะ กล่องกระสุนกล่องกระสุนที่ไหนกล่องกระสุนนี่จะละ กดอะไรเติมวะ ชิป อะไรวะ จีเหรอเอ้ยกดเติมกล่องกระสุนวะ โนเติมไม่เป็น เดี๋ยวคือ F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  มีด นั่นหนึ่งนะ พูด แล้วก็เติมกระสุนเยอะ สมมติเหรอ ไปแล้วไปหาเพื่อนแป๊บหนึ่ง เพื่อนอยู่ไหนกันทุกคน อยากจับผมแดกเลยนะ อยู่ด้วย จุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บอ่ะ เกิดอะไรขึ้นใครยิงอะไรกัน ไม่ต้องกูผมนี่มือปืนอ๋อเติมมานี่หว่า อ๋อใช่ มาแค่เลือด ถ้าผมเบาหรือดังก็ต้องขอโทษด้วยนะ แหลกกว่า แค่โดดก็รู้เรื่องนะ อุ้ยอะไรอะไร เฮ็ดอย่างวะ ทุกคนใจเย็นนี่ทุกโมงผมเติมอันนี้ นะ กดตั้งเมาส์ขวาเมาส์ซ้ายนะไม่มีอะไรยากนะเกมนี้ โอ้โหมาแล้วพี่บิ๊กเบิ้ม2ตัวโอ้โหชัดเลยครับผม มันมาแล้วนะฮะ นี่พร้อมเอ้ยลืม reload ชิป ว้าว ลืม reload เฮ้ย เอ้ยว้าวอีกแล้ว โอ้อับอายใครคิดหน้า ตุ๊บตุ๊บจะเล่นกากมากเลยครับตรง อุ้ยอุ้ยมาแล้ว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 เอื้อฝากลูกเมียเขาด้วย ว่าผมเล่นไม่เป็นนะเอาง่ายๆนี่เลย อุ้ยอุ้ยตัวแต่ผิวเสียเหลือเกิน ทุกคนครับอยู่ด้วย เดี๋ยวเล่นสายหมีแม่งเลยแบบวิ่งแบบตีนแตก อยู่ตรงนี้หมดเลยวะ ทุกคนครับ เกมนี้นะฮะแค่อยู่กันเป็นกลุ่มเข้าไปคุณก็ชนะเกมนี้ได้นะ กูวิ่งก่อนนะตอนนี้ ปุ๊บจำปุ๊บปุ๊บจำปุ๊บ คนผมอยู่ด้วยโอ้โห อยู่กับมึงแล้ว อุ้ย the fucking dead oh my god อ้า นี่มันเป็นแจกนี่ว่ะ Oh my god เอาวิ่งนี่อยู่ตรงไหนเอาวิ่งเนี่ยผิวได้ข่าว เธอวิ่งนี่อยู่ตรงไหนเอาวิ่ง เราจะวิ่งเยอะ damage เยอะด้วย นี่ไหมอุ้ยใครตาย ไม่รู้แหละ หาเพื่อนแป๊บ กระโดดยิ่งกว่าโรนัลโด วิ่งอย่างเมสซี่เจ อ๋อสเต็มไม่น่าอยู่ที่ด้านล่างตรงเรือนี่เอง ทุกคนเผาอะไรกันโอ้ยจุ๊บหาย เกิดอะไรขึ้น โอ้โหอย่ามาทำตูมอย่า เพื่อนเราเพื่อนกันใช่ไหมเพื่อนเราเพื่อนกันใช่ไหมเพื่อน อย่าลมดิเฮ้ย นี่มันหมาหมู่ นี่มันหมาหมู่ชัดๆ อ๋อคลิกขวายิงระเบิดมั้ง ใจผิด ใช่ป่ะ โดดดึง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  โอ้ยเกมนี้เล่นเล่นแล้วงงมากนะเกมนี้ รู้ว่าตูมเล่นกากวะ ต้องหาเพื่อนก่อนนะเกมนี้ อุ๊ย อย่างวะ กระสุนไงวะ เออ อ้าว ไอ้หามกดอี อุ้ย เนียนเนียนใช้ความเนียนเนียนมา ไม่เนียนแล้วโอ้โห ชัด ชัดเลย ตายแบบ ไม่เนียนแล้วอย่างนี้ มันคนละเนียน เราจับปืนธนู ทุกคนครับ อยู่ไหนกันครับทุกคนไปเจอเพื่อนแล้วอุ้ย อันที่ยังไม่เห็นเพื่อนก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ อยู่คนเดียวนะตอนนี้ เฮ้ยเจอเพื่อนแล้วสวัสดีเพื่อน เพื่อนเราอยู่ด้วยคนเพื่อน ลงเรือสิ sniper rifle อย่างหล่อเหลา จะไม่นับความแม่นของผมทุกคน อุ้ย ตกใจอะไรวะ โอ้โหใครปล่อยอะไรมา เฮ้ยเดี๋ยวด้านหลัง เหมือนด้านหลังจะมา แล้วก็ไม่ใช่ จะเร็วไปไหนพวกมึง เมาส์ยิ่งไม่ดีอยู่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหชัดเลยกูตายดีกว่า อย่าทำอย่างนั้นเพื่อนเราเพื่อนกัน เราเพื่อนกัน ผมก็กะกระตุ้ม มี skin ด้วยเพิ่งรู้ ทำดี มีเอาตัวนี้อ่ะ อุ้ยชิบแล้วมาเกิดตรงนี้วะเนี่ย ไปชิด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ยคิดได้แล้วเย้โอ้โหโอ้โหมันไม่ได้มาตัวเดียวผมตัวนี้ ผมนี่วิ่งกับโรนลโดนะฮะ XI 65นะ วิ่งแบบนี้นะ โอ้โหไม่รอด ถ้าเจอวิ่งเร็วขนาดนี้นะ ถ้าคุณมึงเจอวิ่งเร็วขนาดนี้นะอย่าเกิดตรงนี้นะขอร้อง นี่อะไรเนี่ย มันคืออะไรวะ วิ่งนะ ตรงนี้เนียนเชื่อผม เรียนมา เสียงมีคนเดินมาครับผม มันเป็นเสียงฝีเท้านะของไดโนเสาร์นะ มีไหนวะ เพื่อนเราจะยิงกันนะเพื่อนได้นะเพื่อน ผมแบบว่า ชิ่งเดียวนะตอนนี้ นั่นคืออะไรวะ เสียงดังสีก้าใหญ่มาก เพื่อนใจเย็นเพื่อนเราคุยกันได้ อุ้ยชิปติดด้วย ทำไมเสียงเดินแถวนี้มันช่วยคนน่ากลัวเลยวะ คิดได้กี่ตัวนะ โคตรภูมิใจเลยคิว1ตาย7เกมนี้นะคือเกมหนีไดโนเสาร์นะไม่ใช่เกมขั้นไดโนเสาร์นะแต่กูก็ไปฆ่าจะได้นะ เฮ้ยจิ๊บอ๋อที่มือ เฮ้ย เอาจริงดิ ตรงนี้เลยเหรอ เอ๊ะติดใจ อย่าติดนะ เกมหนีไดโนเสาร์นะ อุ้ยชิบหายมีคนมา ใจเย็นเพื่อน อุ้ยไม่ได้ไม่เราเป็น สมัครสายบู๊สายบู๊ บู๊หรือหนีเนี่ย โอ้ย ทำไงดีวันนี้ ตัวพระเอก อุ๊บ เดี๋ยว เฮ้ยเสียง ตึกตึก ตึกตึก ตึกตึกอุ้ยชิบหายแล้วปืนลั่นชิบหาย มีคนครับ เสียงฝีเท้าใหญ่มากเลย โอ้โห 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 จริงนะที่ผมไม่ได้ไปเกมกันนะ เจอกล่องเลือด ตอน ตามเพื่อนไปด้วย เกมนี้มีเพื่อนเหมือนมีเป็นร้อยนะ
We can always use more flares.
มันต้องกดค้าง
Eyes open! I need ammo!
ไม่ต้องกดค้างแล้วดู ยิงแล้ววะ ยิงหาแล้ววะ ตกใจต้องกดค้าง จะรอดไหม โอ้โห โคตรตื่นเต้นเลยบอกตรงเติมกระสุนให้ครบเลย โอ้ย อีดาไม่เห็น เห็นทีนี่ปวดคือปวดสัตว์ให้หมด โอ้โห ขอได้เยอะเย็นกูพอ เฮ้ย มันน่าจะปลดไฟ ไฟหาไม่ซ่อนเลย ไฟหาอะไรวะไม่มีที่ซ่อนเลยมีก็มีแต่ว่าแค่นี้ อีก2 นาทีหมดเวลา โอ้โห โคตรน่ากลัวเลย โอ้ยร้อนนี่หมดเลยครับผม จังหวะนี้ โอ้ยผมได้ยืนขึ้นเลย up and down up up and down อุ้ย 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 ถ้าไดโนเสาร์มันมาตรงนี้ผมก็จะตายเทียนะฮะ ภาวนาอย่างนั้นมาก่อนนะ โอ้ย เรื่องหมดเวลาแล้วสิจะได้จบสักทีอ๋อจะตายแล้ว กด เสียกดคลิกขวาทุกทีทุกเกมมันคลิกขวามันจะเป็นงานเล็งใช่ คลิกขวาปล่อยแฟร์โอ้โหชิบหายเลยตัว สกอร์ตายขั้นได้จิตอยู่นะตอนนี้ผมรักษาสกอร์ได้อยู่นะฮะ รู้สึกว่ากูภูมิใจตัวเองนะที่ รัดชาวบ้านก็ได้นะ ปินก็ไม่น้อยนะเกมนี้ผม300นะ น่ากลัว ว้าวผมท้าเลยรีสิบไอ้ผมวิ่งออกไปเลย จะวิ่งแล้ววิ่งของเลือด วันนี้ตอนนี้มันเจออะไรเยอะแยะวันนี้ Up and down up up and down ผมนี่ยืนขึ้นเลยยง มาแล้วมาแล้วเพื่อนมาเร็วเพื่อนเพื่อนเร็วเพื่อน เพื่อน มาทำไมไอ้บ้านนะผมต้องสัญญานะ วิ่งนะวิ่ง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  โอ้ยรอแล้วเว้ย เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบคลิปนี้ผมสวัสดีครับ